สวัสดีค่ะ วันนี้เพ็ญจะมาแนะนำวิธีทำแหนมหมูค่ะ ใส่หนังหมูด้วยนะคะ ทุกคนเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่ก่อนอื่นเราก็สับหมูก่อนนะคะ เพ็ญจะสับเองเพ็ญจะไม่ใช้เครื่องบดนะคะ เพราะว่าเพ็ญจะเอาขนาดที่แบบเป็นเนื้อนิดๆเนาะค่ะทุกคนจะไม่เละมากเนาะแล้วก็หนังหมูเราก็ลวกจนสุกนะคะ ต้องลวกให้สุกเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเวลาเรามาทำแหนมหมูหนังหมูก็จะแข็งเนาะเวลาเรามาทำกินมันจะก็ออกแข็งๆนะคะ ทุกคนเราก็ต้องลวกให้สุกเลยค่ะ ให้สุกเลยให้เคี้ยวง่าย ๆ ค่ะ ทุกคนแล้วก็กระเทียมเราก็โขลกเองนะคะ ทุกคนกระเทียมก็ประมาณ3หัว <laughs> เพราะว่าแหนมเราต้องใช้กระเทียมเยอะนะคะ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็2หัวก็พอเนาะเกลือ เราก็ไม่ได้ใส่หมดนะคะ ทุกคนลิ้นพันกัน <laughs> ใส่ข้าวด้วยค่ะ เพ็ญจะใส่ข้าวด้วยเนาะเพราะว่าเพ็ญจะทำแหนมหมูแบบใส่ผงแหนมไม่เยอะนะคะ ทุกคนแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ นี่เราเตรียมเนื้อหมูไว้เนาะเราก็อย่าเพิ่งใส่เพ็ญยังไม่ใส่หนังหมูนะคะ เพ็ญจะมาใส่เกลือแล้วก็ใส่กระเทียมก่อนแล้วค่อยใส่หนังหมูทีหลังเนาะแต่ละคนจะทำไม่เหมือนกันนะทุกคน นี่เพ็ญก็จะมาใส่เกลือนะ นี่หยุมประมาณหยุมแต่เพ็ญจะใส่ประมาณหยุมครึ่งจ้ะหยุมครึ่งค่ะ หยุมครึ่งก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็มาใส่กระเทียมลงไปหมดเลย เพราะว่าผงแหนมเขาก็จะมีเกลืออยู่แล้วนะทุกคน เราต้องทำแบบว่าให้เกลือถึงด้วยไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นอันนี้ข้าวอย่าเพิ่งใส่นะทุกคนบางคนก็จะใส่ข้าวไปก่อนเลย แต่ว่าของเพ็ญจะยังไม่ใส่นะคะค่ะแล้วเพ็ญจะคนให้เข้ากันก่อนนะแล้วเพ็ญค่อยจะมาใส่หนังหมูนะคะ ทุกคน คนบีบไปเลยค่ะ ขยำขยำโคเรโคเร <laughs> อ้าวไม่รู้เขาเรียกคนหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะเนี่ยขยำขยำเรียกขยำดีกว่าเนาะบีบบีบไปบีบไปนั่นจ้ะให้เข้ากับเกลือก่อนเนาะแล้วเพ็ญก็จะมาใส่ผงแหนมเนาะใส่ผงแหนมก็จะใส่ช้อนก่อนนะคะ ทุกคนโอ้กระเทียมกระเทียมเดี๋ยวนะกระเทียมออกก่อนให้หมดก่อนผงแหนมเขาก็จะมีเกลืออยู่แล้วเนาะนี่ช้อน2ช้อน ประมาณ3ช้อนค่ะทุกคน3ช้อนถ้าไม่ใครชอบมากก็ใส่เยอะได้เนาะเพราะว่าเนื้อหมูโลหรือ2โลใส่ได้เป็นถุงเลยผงแหนมเนาะแล้วแต่คนนะคะ แต่ว่าเพ็ญก็จะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณนี้แหละค่ะ 3 ช้อน ถ้าใส่หนังหมูไปด้วยใส่สี่ช้อนก็จะดีนะคะทุกคน 4 หรือ 5 ช้อน ครึ่งซองอ่ะ ตีไปเลยครึ่งซองใส่ไปเลย หนังหมูกิโลหนึ่งค่ะ ปกติก็หนังหมูกิโลหนึ่งกับไม่ใช่หมูกิโลหนึ่งแล้วก็หนังหมูไม่ถึงกิโลนะคะ <laughs> พูดผิด <laughs> ก็จะใส่ผงแหนมประมาณครึ่งซองไปเลย เขาจะเขียนบอกว่าซองหนึ่งอ่ะใส่ได้เป็นโล2 โลนั่นแหละทุกคน หรือจะใส่หมดก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนชอบค่ะ แล้วเราก็มาใส่หนังหมูกันเลยค่ะ ใส่หนังหมูหมดเลยนะคะ เพนจะใส่หมดเลย เพราะว่าทำไมเพนถึงใส่หนังหมูเยอะ เพนชอบกินแหนมคุกค่ะ เพนก็จะเอาไว้ทำแหนมคุกเนาะ ข้าวค่อยขยำใส่ทีหลังนะคะ ขยำอันนี้ลงไปก่อน เพราะว่าเราทำไมไม่ใส่ข้าวพร้อมกัน เพราะว่ายังไงอะแต่ละคนจะทำไม่เหมือนกันเนาะ เพนว่าถ้าใส่ไวอะข้าวจะเป็นเหนียวเหนียวจะเละเกินไปไหมทุกคน เวลาเราบีบอะเพนก็จะใส่ทีหลังทุกครั้งนะคะ เวลาทำแหนม จะเป็นแหนมอะไรก็ช่างเพนจะใส่ข้าวทีหลังนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมกระเทียมมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใส่เกลือเพิ่มอีกหยุมหนึ่งมั้งเพราะว่าหนังหมูจะเยอะ กลายเป็นเกลือ2 หยุมครึ่งนั่นแหละทุกคน เนี่ยใส่ลงไปอีก โอ้กระเทียมหล่นกระเทียมหล่น นี่แหละค่ะ น่ากินมากๆ ว่าเยอะก็ไม่เยอะนะคะ ดูสิคะทุกคน เขาทำขายเขายิ่งใส่หนังหมูเยอะนะ เวลาทำขายอะเนาะ ใส่เยอะอร่อยนะ เวลาเราไปทำแหนมคุกอะเนี่ย เนื้อสวยมากเลย เนื้องามมากเลยนะ ซื้อมาสดๆ บางคนเขาก็กินสดเลยเนาะ แต่ว่าเพนส่วนมากเพนก็จะเอาไปปิ้งหรือว่าไปทอด แล้วก็มาทำแหนมคุก แต่อันเนี้ยจะเอาไว้ทำแหนมคุกโดยตรงเลยค่ะ เลยใส่หนังหมูเยอะๆ ชอบมาก เพราะว่าแหนมคุกต้องใส่หนังหมูเยอะเนาะ เราต้องคนนานๆเลยนะทุกคนไอเนี่ยขยำไปนานๆเลยนะ เนี่ยประมาณนี้แล้วเราก็มาใส่ข้าวเนาะ ใส่ข้าวได้ทีเนี้ย ใส่ข้าวได้ เดี๋ยวเพ็ญขอขยำต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะนานไปเนาะ ขยำเสร็จแล้ว แล้วเพ็ญจะมาห่อให้ดูนะคะทุกคน <laughs> พอเราขยำไปประมาณสัก 10 นาทีได้แล้วนะคะทุกคน เราก็เนี่ย มันจะเป็นเหนียวๆ อย่างนี้มันก็ได้ที่นะคะทุกคน ต้องทำแล้วก็เนี่ยจะเป็นเหนียวๆ อย่างนี้นะ เป็นหนึบๆ นิดนึงก็จะเป็นได้ที่แล้วนะ แสดงว่าเขาได้ที่แล้ว แล้วเราก็จะมาห่อ ทำไมเพ็ญถึงใส่ข้าว ส่วนมากเขาทำแหนมเขาก็ไม่ใส่ข้าวกันก็มีนะคะทุกคน แต่ทำไมเพ็ญถึงใส่ข้าว เพราะว่าหนึ่ง อากาศเพ็ญเป็นเมืองหนาว เพ็ญอยู่ในญี่ปุ่นเนาะ เป็นเมืองหนาว แล้วก็เพ็ญไม่ใส่ผงแหนมเยอะ ก็เลยต้องมาใส่ข้าวแทนนะคะ ข้าวก็เป็นข้าวสวยญี่ปุ่นค่ะ ไม่ได้ใส่ข้าวเหนียว เพราะว่าไม่มีข้าวเหนียวเนาะ ถ้าใครมีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเหนียวได้ เราสามารถใส่ข้าวเจ้าญี่ปุ่นได้สำหรับคนอยู่ในญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าข้าวเจ้าญี่ปุ่นอะจะออกเหนียวๆ เหมือนข้าวเหนียวบ้านเราจ้ะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เราใส่ผงแหนมน้อย เพราะว่าเพ็ญจะแพ้โซเดียมเนาะ เพ็ญจะไม่ใส่เยอะ แต่ใส่น้อยก็เป็นแหนมนะคะ เป็นแหนม ถ้าเกลือเราใส่เกลือถึงแล้วก็ใส่ข้าวไปด้วยอะ แหนมก็จะเป็นไวด้วยเนาะ แต่ถ้าใครจะกินเก็บไว้กินนานๆ ก็ไม่ต้องไปใส่ข้าวก็ได้ แต่ก็เพิ่มผงแหนมไปนะคะ สำหรับคนที่ไม่แพ้เนาะจ้ะ เนี่ยเหนียวโอเคแล้ว เหนียวได้ที่แล้วค่ะ เนี่ยได้ที่แล้ว แล้วเราก็ใส่ถุงไปเลย เราก็มาใส่ถุงเลยค่ะทุกคน ใส่ถุงแล้วปั้นปั้นก่อนแล้วค่อยมาใส่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเพ็ญทำให้ดูเนาะ การใส่ถุงนะคะ วิธีใส่ถุงเนาะทุกคน ใส่ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาถอดถุงมือก่อนนะ ใส่ไปแล้วอ่ะ เราก็บีบเอาลมออกนะคะทุกคน ต้องเอาลมออกนะ เนี่ยบีบให้อากาศ เอาไม่ใช่ลมนะ อากาศ <laughs> อันเดียวกันนั่นแหละจ้า บีบให้อากาศออกให้หมดนะคะทุกคน ออกหมดแล้วเราก็บิดบิดบิดอย่างเงี้ย ให้แน่น แล้วเราก็บิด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  แล้วเราก็มัดยางเลย ที่ต่างประเทศเนาะ ส่วนมากก็จะไม่มีใบตองเนาะทุกคน หาใบตองยาก เราก็จะใช้อย่างนี้นะ ใช้ถุง ถุงก็เป็นถุงบ้านเรานี่แหละ ซื้อมาจากบ้านเราค่ะทุกคน เนี่ย เราก็รัดอย่างนี้ เนี่ย เราก็เก็บไว้ เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานนะคะ ได้เป็นเดือนเลยแหละ เนี่ย นี่ แต่ว่าบ้านเพ็ญก็กินไวหน่อยเนาะ ไม่ถึงเดือนก็หมด บางครั้งก็แจกเพื่อนไปด้วย <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย